สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตามการกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ของช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย และเปิดไพ่ส่วนตัวรอบนี้เปิดรับแล้วนะคะ ทุกคนแอดไลน์ทักแชทเข้ามาจองคิวได้เลยนะคะ ในเวลานี้มาเช็คพลังงานคนของคุณที่อยู่ในใจของคุณนะคะทำสมาธิที่ไพ่สำรับนี้นึกถึงเขาคนนั้นมาดูว่า เขามีข้อความอยากบอกอะไรกับคุณ ข้อความในใจของเขาที่อยากจะบอกคุณ มาดูกันนะคะ ขอข้อความคนคนนั้นที่อยู่ในใจของคุณ Justice The Moon ว้าว เขาไม่สบายใจนะคะคนคนนี้ The Chariot Five of Wands Seven of Wands The Moon เขาต้องการความชัดเจน เหตุผล ต้องการ ที่จะ ทำสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ใช่ในความรักความสัมพันธ์ มีความอึดอัดอยู่ นะคะ ในหัวใจ เหมือนกับว่า เป็นพลังงานของยังคงมี power ยังมีความหวัง แล้วก็ยังต้องการให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มีการ พูดคุย Ace of Wands พูดคุยหาทางออกในความสัมพันธ์ หรือว่าหาความชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะ ยังคงมีอะไรบางสิ่งที่แบบ เหมือนกับว่าต้องการให้ ยังคงอยู่ตรงเนี้ย ยังคงอยู่ในที่ที่ของตัวเอง ยังคงคิดมาก ยังคงมีความขัดแย้งอะไรบางอย่าง มีความอึดอัดไม่สบายใจ มีความ หวงแหนหรือว่ารู้สึกคิดถึงคุณนะคะ อยู่กับประเด็นบางสิ่งบางอย่างระหว่างคุณและเขาทีนี้ Ace of Wands คือการสื่อสารนะคะ การติดต่อการสื่อสารเขาจะติดต่อคุณ เขากำลังจะ เหมือนทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้เป็น powerful เขายังรู้สึกถึงคุณ พลังแห่ง powerful นะคะ เขาอยากจะเจอคุณนะในการเดินทาง The Hierophant เขาอยากชัดเจนกับคุณ The Hierophant เกิดขึ้น Ace of Wands เกิดขึ้น เขาอยากที่จะชัดเจนกับคุณในความรู้สึกความสัมพันธ์ เขาอยากที่จะแบบ Five of Swords แก้ไขอะไรบางอย่างที่เป็นประเด็นก่อนหน้านี้ Six of Swords ยังอยากที่จะเดินไปต่อในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ The Empress เขาอยากชัดเจนในความสัมพันธ์กับคุณ เห็นไหมคะ Five of Swords Six of Swords The Empress เขาอยากเจอคุณ เขาอยาก commitment กับคุณ เขาอยากแต่งงานกับคุณ เขาคิดถึงคุณ เขารู้สึกถึงคุณ เหมือนอะไรบางอย่างจะเป็นมีความหวังนะคะ มีความหวังในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ยังคิดถึงคุณ แล้วก็รู้สึกถึงคุณ มีความหวังบางอย่างที่ต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ อยากจะเคลียร์ อยากจะชัดเจนระหว่างกันและกันนะคะ อยากให้หาทางออกในความสัมพันธ์ คิดถึงคุณมาก และอยากมาหาคุณ อยากมาเจอคุณมากๆเลยนะคะ ทีนี้มาดูไพ่สำหรับนี้กันว่า แล้วสถานการณ์ระหว่างคุณและเขาจะเป็นยังไง เร็วๆนี้ Twin Flames สถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาจะเป็นยังไงคะ สถานการณ์ระหว่างคุณและเขาจะเป็นยังไง Talking Talking more เขาอยากคุยกับคุณ การสื่อสารการคุย อยากพูดคุย อยากเรียนรู้ อยากรู้จักคุณมากขึ้น เขาจะโทรหาคุณ เขาจะติดต่อมาหาคุณ Coffee Cups เขาอยากเจอคุณ เขาอยากสร้างมิตรภาพความสัมพันธ์ อยากเจอ อยากพูดคุย เขาอยากจะทำอะไรกับคุณอีกคะ Mirror เขาอยากเรียนรู้ความสัมพันธ์ อยากเรียนรู้รู้จักคุณ อยากได้โอกาส Passion Spark อีกครั้ง Missing you ค่ะ เขาคิดถึงคุณ Death and Death Rebirth Twin Flames เกิดขึ้นอีกครั้ง บางท่านในที่นี้คุณเป็นสัญญาณของ Twin Flames นะคะ ของการเติบโตบางอย่าง การ reunion กันอีกครั้ง Spark Passion เกิดขึ้น มัน intense นะคะ กับความรู้สึกความสัมพันธ์ ทีนี้เขาต้องการสื่อสารกับคุณ นัดเจอ พูดคุยกัน พบเจอกัน เขารู้สึกถึงคุณ โอกาสนะคะ อยู่ที่คุณจะตัดสินใจไหม เพราะว่าคุณคือ The Empress ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขามองดูรูปคุณแล้วเขาคิดถึงคุณ ทีนี้มาดูว่า คนของคุณคือใคร คนของคุณคือใครคะ คนที่อยู่ในใจของคุณคือใคร Six of Cups คนคนนี้เป็นคนที่คุณมีช่วงเวลาแห่งความสุขด้วยกัน ความอบอุ่นด้วยกัน อยู่ด้วยกัน มีความโรแมนติกด้วยกัน เป็นพลังงาน เก่าๆ พลังงานที่คุณ เหมือนเนิ่นนานมาแล้วนะคะ คุณรู้สึกผูกพันกับเขา เหมือนไม่เคยรู้สึกมาก่อน อาจจะเป็นคนที่เพื่อนหรืออะไรบางอย่าง สมัยเด็กๆก็ได้ หรือว่าเป็นอะไรเก่าๆนะคะ คุณรู้สึกผูกพัน ถูกชะตากับคนคนนี้ คุณรู้สึกว่า คุณและเขาเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะคะ คนคนนี้เขาก็รู้สึกเหมือนคุณเช่นกัน Nine of Wands คนคนนี้คุณอาจจะปิดกั้นอะไรบางอย่าง หรือว่ามีประเด็นกันบางอย่างเกิดขึ้น Queen of Wands คนคนนี้มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง แล้วก็เป็นคนที่มีความอีโก้ มีเหตุผลของตัวเอง แต่เป็นคนที่จิตใจดี คนของคุณคือใครคะ คนของคุณที่อยู่ในใจคือใคร Three of Wands เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นมั่นใจในตัวเองสูงค่ะ เป็นคนไกลจากคุณ เป็นคนที่มีความยุติธรรมหรือสันเป็นคนต่างชาติ Justice เกิดขึ้น2ใบ คนคนนี้ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว หรือว่าเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ มีความอีโก้เชื่อมั่นในตัวเอง หรือเป็นคนที่มีความสดใส มีความสุขสนานในตัวเอง เป็นคนที่มี พลังในความรู้สึกบางอย่างระหว่างคุณและเขาที่ลึกซึ้งมากๆ มันเป็นเหมือนกับว่า คุณและเขาอาจจะเคยมีช่วงเวลาออกเดทกัน มีช่วงเวลาแห่งความสุขกัน รู้สึกว่า มีอะไรบางอย่างที่มีความลึกซึ้ง ความรู้สึกสบายและมีความสุข รู้สึกว่าเป็นคนที่ชอบ รู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่ เป็นคน ที่อยู่ไกลจากคุณ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคิดถึงอยู่เสมอในใจ เป็นระดับผู้นำหรือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคม หรือเป็นคน success ประสบความสำเร็จมากๆเลยในชีวิตของเขาหรือเธอคนนั้น มีความเป็นผู้นำสูง เชื่อมั่นในตัวเองเด็ดเดี่ยว มีความอีโก้ มีความดื้อ และมีไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนใคร มีเสน่ห์ มากนะคะ คนคนนี้ รู้สึกว่า คุณและเขาผูกพัน แล้วก็รู้สึกเหมือนกับพิเศษไม่เหมือนใครมาก่อนเลย บางท่านอาจจะมี การวางแผนอนาคตร่วมกัน นะคะ หรือว่ารู้จักกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว หรือว่าเพิ่งรู้จักเพิ่งคุยกันนั่นเองนะคะ หรือมีช่วงเวลาภาพทรงจำระหว่างคุณและเขาอยู่ด้วยนะคะ ทีนี้มาดูแล้วสถานการณ์ระหว่างคุณและเขาจะเป็นยังไงต่อไป ขอ ระหว่างคุณและเขาจะเป็นยังไงต่อไปคะ ในอนาคตอันใกล้นี้ระหว่างคุณและเขาจะเป็นยังไงต่อไป Nine of Cups ระหว่างคุณและเขาจะเป็นยังไงต่อไป Three of Cups เขาอยากเจอคุณนะคะ คนคนนี้โสด มีทุกอย่าง พร้อมหน้าที่การงานการเงิน เขาอยากเจอคุณ Three of Cups The Death Death ขึ้น2ใบ Rebirth เขาจะกลับมา เขาอยากทำอะไรกับคุณคะ ในเร็วๆนี้ เขารอโอกาส เขาอยากทำอะไรกับคุณ The Hangman เขาอยากทำอะไรกับคุณ Nine of Swords เขารอสื่อสารกับคุณ Two of Wands เกิดขึ้น 2 ครั้ง รอคอยการเปลี่ยนแปลง รอคอยการเคลียร์นะคะ เพราะว่าบางท่านมีประเด็นอะไรบางอย่างที่แช่นิ่งทิ้งเอาไว้ ก่อนหน้านี้ Nine of Cups Three of Cups เขาอยากมีความสุขกับคุณ อยากพบเจอ อยากมีความการเรื่องราวดีๆ ความสุขกับคุณ Death and Rebirth ทีเนี้ย Death and Rebirth กับอะไรบางอย่างที่มีโอกาสบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เริ่มต้นใหม่หรือว่าโอกาสบางอย่างจากคุณ The Hangman และนี่คือสื่อสาร การสื่อสาร การติดต่อ การพูดคุย สู่การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสู่อนาคตที่ดีกว่า แผนบางอย่างที่เขากำลังจะทำกับคุณ นั่นก็คือแบบปรึกษาหารือพูดคุยกันนะคะ วางแผนอนาคตร่วมกันว่าจะเป็นยังไงต่อไป มองอนาคตข้างหน้า การสื่อสารว่าจะเป็นยังไง นี่คือสิ่งที่เขาอยากที่จะเจอและอยากที่จะทำกับคุณนะคะ เพราะคนคนนี้คิดถึงคุณเหมือนที่คุณรู้สึกและคิดถึงกันกับเขานะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ